สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทำคุกกี้ให้คุณแม่นะคะ วันนี้ก็มีผักอยู่ตรงนู้นนะคะ เพราะว่าโต๊ะมันจะแคบไปหน่อยนะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นย่าง ก็มาแปลงเอาเองว่า คุณแม่เขาอยากกินพวกย่างพวกอะไรเงี้ย ก็ย่างในห้องไปเลยสิคะ แต่ว่ามีพัดลมนะคะ เป่าให้ควันมันออกแล้วเราก็เปิดไว้ไม่เป็นไรหรอก
อร่อยมาก
อร่อยไหมคะคุณแม่
อร่อยค่ะ ไม่ต้องไปร้านไม่ต้องไปแย่งกับใคร ง่าย
ทำให้แม่ได้ทุกอย่างถ้าแม่อยาก เพราะว่าเขานึกอยากนะคะวันนี้พอตอนเช้าไม่รู้กินอะไรเข้าไปแล้วเขาอ้วก พอเขาอ้วกแล้วก็แบบ อยากให้กินร้อนๆนะคะ ก็ทำเองไปซื้อมาที่ โลตัสนะคะ หมูนี่ซื้อมาจาก โลตัสมินินะคะ แล้วก็ พวกผักนี้ก็ไป บางกะปิมาค่ะ
ๆไม่มีผัก
นี่นะ
อืม ดูผัก
ผักก็มีค่ะ แต่ว่ามันไม่มี
วุ้นเส้นปิ้งไปแล้ว
นี่นะคะ ย่างแบบนี้ค่ะ เราก็เร่งไฟหน่อยนะครับ
มันไม่มีผัก
นี่ค่ะ กระเทียมเลยพริกเลยทำให้หมดเลย มาทานกันได้นะคะ มาทานด้วยกันนะคะ มาทานกับโบวี่ได้เลยค่ะ โบวี่ชอบทำกับข้าวให้คุณแม่ทานครับ แล้วก็ ชอบกินนึกอยากจะกินอะไรเราก็ทำกินกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าโดนในนั้นหมดแล้ว โดนฟันไม่เป็นไรหรอก เรามันอยากกินอะเนาะ นี่คุณแม่ก็จะทานนะคะ ฝากกดติดตามช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดด้วยนะคะ รู้สึกว่ายอดติดตามขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เอ็นดูหนูกับแม่นะคะ แม่ระวังกระเด็นใส่รถ
ว้าว
แล้วก็พอมันแรงเราก็เบาไง
เบาเลยค่ะ
มันจะมีอันเนี้ยเตาอินฟราเรดเนี่ยมันใช้ได้กับทุกหม้อ แต่เตาไฟฟ้ามันใช้ได้สำหรับ กระทะไฟฟ้านะคะ อันนี้พี่ก็ให้มา
แมวน่ารักมาก
เห็นว่าเราชอบทำกับข้าวก็คนนู้นให้คนนี้ให้มานะคะ
พี่โบขาวน้ำจิ้มมาเติมหน่อยได้ไหม
ได้ครับ ขออภัยในความมือไม่นิ่งนะคะ เพราะว่าย่างให้คุณแม่ไปเรื่อย แล้วก็ ทำให้คุณแม่ไปเรื่อย คุณแม่ดูน่ากินไหมของลูกจ๊ะ
น่ากินมาก
<laughs> นี่นะคะ ต้องเอากรอบๆ แต่มันจะเยอะหน่อยนี่ บางๆเลยค่ะ หมูอนามัย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ใช้กระดาษทิชชู่ซับได้นะคะ เวลา มันมีน้ำมันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะกระเด็นไง
ผมไม่ตับหรอกค่ะทานยาเอา
ไม่ใช่ค่ะ หมายถึงว่ากระทะ
อ๋อ
นี่นะคะ ไม่ได้มีที่ย่างแบบเหมือนเตาย่างไง เพราะว่านึกแบบเมนูนานๆทีไง แต่อันเนี้ยจะทำกินบ่อย แต่ว่า เห็นคุณแม่บอกว่าอยากได้แบบย่างด้วยอะไรอย่างเงี้ย จัดให้เลยค่ะ
อร่อยมาก จังกี้อร่อยอ่ะ
แล้วก็ค่อยไปออกกำลังกายตอนเย็นเจ้งจี้อร่อยไหมคะ
เนี่ย อร่อยตับหวานก็อร่อย
ทานเลยค่ะ นี่นะคะแล้วก็ นี่เอาไหมอ่ะ
มาเนี่ย
มาเรียบ
โอ้มาแล้วกระดิ่งแล้ว
เป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าเราย่างกับกระทะมันก็เป็นเรื่องปกติของหมูสามชั้น
ตั้งเตาจะไม่ได้เงินฉันแล้วมั้งเนี่ย
อันนี้ก็เบ็ดเสร็จแล้วซื้อมาก็300ได้มั้ง
กินได้หลายมื้อมาก อืม หมูย่างอร่อยมาก
อะไรนะ
หมูย่างอร่อยมาก
บอกเลยไว้ใจตัวพี่เถอะ มีลูกกับแม่ไม่อดหรอก แค่มีเงินให้ลูกก็พอไปซื้อของ หมูนี่มันชิ้นใหญ่นะคะแต่ว่ามันก็บางดีเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็น ไข่ต้มแม่เขาก็กินคนเดียวไป
เผ็ด
พริกขี้หนูซื้อมาพริกขี้หนูสวนค่ะ นี่เห็นไหมกรอบเนาะ ตอนแรกนึกว่าแม่เขามีตะเกียบแล้วทีเนี้ย
อ๋อจะเก็บไม่รู้ไปไหน
แกหาไม่เจอก็เลยไม่ได้ใช้นะคะต้องใช้อันนี้
อยู่ ในกล่องเก็บของอ่ะ
ใช้กับกระทะแบบนี้ได้แต่ว่าต้องยืนกับบนผ้านะคะ
อ๋อตะเกียบนั่นอยู่ในถุง
ต้องยืนกับบนผ้าเพราะว่ามันจะได้ไม่ดูดเราไง
อยู่ไหน
เพราะเคยโดนมากับตัวโอ้ยเพราะเคยโดนมากับตัวแล้ว ไม่ค่อยกลัวหรอกน้ำมันกระเด็น
แม่กลัวเอาอีกสักรอบพอแล้วมั้ง
เพราะว่า ประจำอยู่แล้วไง โดนประจำ แม่เขา
เจ้าแม่ผัก
ก็แม่ผักกินไปเลยค่ะเยอะๆค่ะ ไข่ก็มีไม่เตาะไข่ละ
ไม่ไหวแล้วเนี่ยกินเข้าไป
มาทานด้วยกันนะคะคุณพี่ขา มาทานด้วยกันเลยค่ะ เราสามารถเบาได้อะไรได้ไม่ต้องกลัวเลย นี่ใส่ไปเลยค่ะ มีแค่ ไม่กี่ชิ้นเอง ในเนี้ยแต่ในจานนี้ก็มีนะ
โอ้เพียบ
นี่แหละ กินเราก็ไม่ต้องอะไรเยอะ อันนี้คุณแม่ก็ทานคนเดียวนะคะ
คุณโบวี่ไม่ทานเป็นเพื่อนนั้นหน่อย
คุณโบวี่ไม่ได้ทานเป็นเพื่อนเพราะว่า
มาทานสักนิดนึงครับ
กลัวว่าเดี๋ยวไปออกกำลังกายแล้วมัน
กินผักไง
จะไอ้นี่ไง นี่นะคะ มาทานด้วยกันนะคะพี่ๆขา มาทานด้วยกันเลยค่ะ happy มากเลย กินแบบนี้
อร่อยมากหมูย่าง
ไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรคะ ไม่ต้องแบบไปกิน ที่ร้านไงถ้าเรานึกอยากนะแม่นะ
นั่งกินที่คอนโดนี่แหละ
อืม
ไม่เห็นถนนวันนี้ผ้าบังหมด
<laughs>
ทุกทีจะเห็นถนน อยู่ในห้องกับลูกก็แค่นี้เพราะเพิ่งย้ายกันมาอยู่ได้ประมาณ2 ปียังไม่ถึงดี
ครบ2 ปีแล้ว
เหรอ
ค่ะเอ้ยยังไม่ถึงมั้ง
ยังมั้ง หายเจ็บละ
พี่ๆค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอปิดไปก่อนนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เอ็นดูแม่กับหนูนะคะฝากช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ